สรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีครับวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสาม สาย A ครับคู่ที่หนึ่ง จบน็อกครับจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มแพ้น็อกยกที่สาม โชติพิชิตโชติบางแสนครับเป็นจังหวะที่มีศอกศอกแล้วก็ได้นับแล้วก็ตามไปโดดเข่าหนึ่งทีครับก็แข็งแกร่งกว่าครับอาวุธหนักกว่าสำหรับโชติพิชิตโชติบางแสนครับชนะน็อกไปในยกที่สาม ผลคู่สองครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามสาย A เหมือนกันนะครับคู่นี้ก็ไปเร็วครับใจสิงห์ทอธัญนัทมวยไทยครับชนะน็อกยกที่สองเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างครับเตะขาเปาะเดียวครับเรียบร้อยเลยครับ ก็เป็นจังหวะเตะขานะครับแล้วก็ไปเร็วจริงๆครับคู่นี้ผมเองก็ได้แต่เฮ้อคือไปเร็วแท้ส่วนผลคู่ที่สามครับเวนอมลัคกี้บันเทิงครับเวนอมมวยไทยเจ็ดสีเวนอมเพชรเกียรติเพชรชนะคะแนนพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ครับคู่นี้พลิกราคา สองหนึ่ง นะครับเพราะพรพิทักษ์เองเดินแล้วเขาก็ดีนะครับมีจังหวะเดินเสียบเข่าวงในเดินบุกเดินสู้ครับดีแต่ยกสี่มาโดนเตะฟรีๆสลายดอกครับหมดสี่ยกเนี่ยก็พลิกกลับมาเป็นรองแพงครับหลังจากที่เป็นต่ออยู่วันสัก สองหนึ่ง นะก็ต้องยอมรับครับว่าเวทีมวยไทยเจ็ดสีเวนอม number one จริงๆครับเวนอมชนะคะแนนพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์พลิกราคา สองหนึ่ง แข้งซ้ายของเขาหลักเหลี่ยมฝีมือจัดจ้านจริงๆเวนอมลัคกี้บันเทิงครับส่วนผลคู่สุดท้ายครับคู่เอกของรายการชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับชนะคะแนนเพชรไทยแลนด์อจิตเกษมครับคู่นี้ก็จริงๆก็เหมือนจะสูสีในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่ารูปเกมเนี่ยเป็นทางชาติพยัคฆ์ครับที่เดินบุกเดินคูมีจังหวะอาวุธสำคัญสำคัญนี่จะเป็นเรื่องของหมัดนะครับเพราะว่าหมัดเนี่ยดีกว่าเพชรไทยแลนด์เพชรไทยแลนด์มีจังหวะโดนหมัดนี่ดูช้าไปบ้างนะครับแล้วก็พอฟัดกันมาฟัดกันไปจริงๆเป็นชาติพยัคฆ์ที่แข็งแกร่งกว่านะครับแต่ว่าแกร่งกว่ากินไปนะครับแล้วก็หมดสามยกหมดสี่ยกเนี่ยก็ต่อแพงนะครับสำหรับทางชาติพยัคฆ์รูปเกมเดินบุกเดินสู้ครับเพชรไทยแลนด์เองก็ไม่มีอาวุธอะไรที่จะมันเหนือกว่าชาติพยัคฆ์เลยครับในไฟนี้ก็จบเกมสี่คู่ครับศึกมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้กดไลค์กดติดตามครับไม่พลาดข่าวมวยใหม่ๆจากทางเรา